เด็ดของสุกี้โบราณนะก็คือไข่แดงเขาจะเคลือบหมูแบบนี้เลย และน้ำซุปนะจะข้นๆไข่
จูนพากิน
ใครที่ชอบกินสุกี้โบราณนะคะ ขอให้มามุงกันที่ร้านนี้เลย ร้านนี้นะคะ จะมีชื่อว่าร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณอยู่ที่บรรทัดทองนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาทำเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะกำกันมาแค่คนละ3ใบแดงเนี่ยก็คืออิ่มกันแบบจุกๆ ทุกคนแน่นอนค่ะ เปิดออเดอร์กันมาที่กุ้งแม่น้ำย่างกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะได้คนละตัวเป็นการเปิดต่อมรับรสนะแต่ตัวทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นสุกี้โบราณนะคะ จะมีให้เลือกระหว่างเนื้อหมูเนื้อวัว แล้วก็เป็นสุกี้รวมค่ะ แนะนำก่อนที่จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปในหม้อนะคะ ให้ตีไข่แดงจนเคลือบเนื้อไปก่อน แล้วก็เทไปในหม้อที่เดือดๆได้เลยค่ะ ตอนที่ตักขึ้นมานะคะ ไข่แดงจะเคลือบเนื้อกันแบบพอดี texture เนี่ยก็คือจะนุ่มนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นไข่มากๆ และนอกเหนือจากเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นพวกลูกชิ้นเต้าหู้ปลาหมึกแล้วก็เครื่องในด้วยนะคะ และที่ทีเด็ดสุดๆเนี่ยก็คือลูกชิ้นเจ๊หุยนี่เลยค่ะ สั่งเบิ้ลมาเยอะมากๆ ส่วนตัวน้ำจิ้มของที่ร้านนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 สูตรค่ะ จะมีน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มโบราณสูตรเต้าหู้ยี้แล้วก็น้ำจิ้มเสฉวน ตัวรสชาติน้ำจิ้มเนี่ยอันนี้จูนไปกินกับที่บ้านมานะคะ ต่างคนต่างชอบค่ะ แต่ที่จูนชอบมากที่สุดเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มเสฉวน รสชาติเนี่ยจะออกหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆนะคะ ส่วนของทานเล่นของที่ร้านนี้นะคะจูนแนะนำ2เมนูนี้เลยค่ะ จะเป็นปอเปี๊ยะสวรรค์ทอดแล้วก็เกี๊ยวทอดนะคะ จะบอกว่าพอกินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือสั่งกันมาแบบกระจุยกระจายเลยค่ะ
จานที่เท่าไหร่แล้วฮะ
นับไม่ถ้วน
อันนี้เนื้อจานที่4แล้ว ส่วนหมูหมดแล้ว5จาน
สำหรับจูนเนี่ยก็คือกินเพลินๆกันได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อจูนเนี่ยดูท่าจะชอบมากๆเลย ลวกเส้นกินคู่กับหมูหมักกินคนเดียวน่าจะประมาณ 2 จานได้นะคะและที่เด็ดสุดๆของสุกี้โบราณเนี่ยก็คืออยู่ที่ตอนท้ายนะคะ ตัวน้ำซุปเนี่ยก็คือจะมีความเข้มข้นมากๆ ซดกันไปแบบเพลินๆเลยค่ะ และที่บุฟเฟ่ต์นี้นะคะ ไม่ว่าจะมาคนเดียวมาเป็นคู่หรือมากันเป็นแบบครอบครัวที่ร้านนี้เนี่ยก็รองรับทั้งหมดเลยนะคะ และอย่าลืมไปกินกันดูได้นะที่ร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณ
พิกัดที่บรรทัดทองเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ที่จอดรถเนี่ยก็สามารถไปจอดได้ที่จุฬาซอย 8 เลยค่ะ เดินออกมาฝั่งตรงข้ามจะเจอกับร้านเลยนะคะสำหรับจูนเนี่ยถือว่าง่ายและก็สะดวกมากๆเลยค่ะ